ซีพาร์คค่ะที่บริเวณเลียบทางด่วนรามอินทรานะคะคุณผู้ชมคะเนื่องจากว่าตอนนี้ค่ะเราจะมีภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นก็คือคนไทยที่กลับสู่มาตุภูมิค่ะมาจากอิสราเอลสู่ประเทศไทยนะตอนนี้กลับเข้าสู่อ้อมกอดของครอบครัวและญาติพี่น้องแล้วบรรยากาศเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากคุณเกศมณีแก้วผลึกค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะหลังจากเสร็จสิ้นพิธีการต้อนรับแรงงานทั้ง 90 คนที่เดินทางกลับจากอิสราเอลนะคะแล้วก็ตอนนี้ด้านหลังของดิฉันค่ะแรงงานกำลังเตรียมเอกสารแล้วก็เซ็นเอกสารที่จะรับสิทธิ์คุ้มครองแล้วก็รวมถึงเงินที่จะได้รับการชดเชยจากการไปทำงานแล้วเกิดภาวะสงครามที่ทางรัฐบาลไทยนั้นมีการจ่ายให้ 15,000 บาทนะคะแต่ว่าก็จะมีชดเชยให้กับแรงงานนะคะสำหรับผู้ที่บาดเจ็บด้วยแต่อาจจะต้องมีการใช้เรื่องของหนังสือใบรับรองแพทย์ด้วยนอกจากนี้นะคะแรงงานที่เดินทางในวันนี้ก็อาจจะดีใครได้รับบาดเจ็บเนี่ยจะได้รับการชดเชยจากรัฐบาลของอิสราเอลด้วยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปย้อนดูภาพอันสุดประทับใจนะคะที่ต้องบอกว่าวันนี้ทันทีที่เขาเดินทางมาถึงแรงงานพบหน้าครอบครัวได้มีการสวมกอดกันด้วยน้ำตาเลยค่ะ ปาร์คนะคะก็มีภาพประทับใจเกิดขึ้นค่ะอย่างครอบครัวนี้นะคะแรงงานของนายชัยยะสันบุตรนะคะเป็นแรงงานจากจังหวัด อุดรหรือกรุงเทพมหานครนะคะคือมีการภูมิลำเนาอยู่ที่อุดรแล้วก็มาทำงานที่กรุงเทพแล้วเขาก็ได้มีการ พำนักอยู่ที่กรุงเทพนะคะก็ได้มีการสวมกอดนะคะต้องบอกว่าเป็นครอบครัวเขามีทั้งลูกและแม่เขาที่มารอให้การต้อนรับค่ะซึ่งแม่เขาเนี่ยถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่นะคะโผกอดลูกด้วยน้ำตาเลยค่ะแล้วก็บอกว่าไม่อยากที่จะให้ลูกไปทำงานนะคะในพื้นที่อื่นหรือประเทศอื่นอีกแล้วค่ะหลังจากนี้เราจะอยู่ด้วยกันนะคะขณะที่ลูกนะคะน้องเฟิร์สเนี่ยอายุแค่11ปีนะคะก็บอกกับคุณพ่อเลยว่า เขารักคุณพ่อมากแล้วก็ทันทีที่รู้ข่าวเนี่ยอยากให้พ่อกลับมาทันทีนะคะแล้วก็ทางด้านของคุณชัยยะค่ะก็มีการเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยทันทีที่กลุ่มฮามาสเนี่ยมานะคะก็ต้องหนีค่ะขึ้นไปอยู่บนหลังคานะคะเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของคุณชัยยะกันหน่อยค่ะ
ที่แล้วมีแค่ยิงกัน ระเบิดกันไปมาครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า แต่ครั้งนี้ไม่มีเลยครับถ้าได้กลับมาถือว่าเร็วครับเพราะว่าต่อเราก็ได้กลับมาในกลุ่มใหญ่ที่เป็นกลุ่มแรกครับทุกคนที่ประสบ ปัญหาแบบนี้ก็อยากกลับมาทุกคนครับ แต่อยู่ที่การช่วยเหลือบางพื้นที่ก็ยังเข้าไปช่วยเหลือไม่ได้ครับปีที่แล้วมีแค่ยิงกัน ระเบิดไปมาครับแล้วก็มีการ
อีกหนึ่งครอบครัวที่ต้องบอกว่าเห็นแล้วเนี่ยภาพเนี่ยสุดประทับใจเช่นกันนะคะนายสมชายบุตรศรีค่ะ คนนี้นะคะเป็นแรงงานจากจังหวัดชัยภูมิค่ะต้องบอกว่าทันทีที่เดินทางมาถึงเนี่ยลูกวัย11 ขวบเหมือนกันนะคะน้องตั้มเนี่ยเดินเข้ามาแล้วกอดพ่อด้วยน้ำตาเหมือนกันค่ะแล้วก็บอกว่าเขารอคอยวันที่ พ่อเขาจะกลับมาเนี่ยนานแล้วนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้สื่อสารกับพ่อเขาตลอดเพราะเขาไม่อยากที่จะให้พ่อเขาเนี่ยไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศอยู่แล้วนะคะวันนี้เนี่ยได้พบหน้ากันก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจค่ะแล้วก็คุณสมชายได้เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะคะว่าเหตุการณ์เนี่ยต้องบอกว่าลุ้นระทึกกันทุกวัน3วันที่หนีอยู่ในโรงงานนะคะก็ต้องบอกว่าไม่มีอาหารกินเลยนะคะแล้วก็มีแค่น้ำค่ะที่ใช้ประทังชีวิตไปเท่านั้นและมีวันหนึ่งค่ะต้องบอกว่ามีกลุ่มฮามาสเนี่ยมาเคาะโกดังที่เขาอยู่นะคะโหหลายคนเนี่ยต้องบอกว่าเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาเนี่ยขวัญหนีมากเพราะเขากลัวว่าเขาจะไม่มีชีวิตกลับมาหาครอบครัวของเขานั่นเองนะคะเราไปฟังเสียงของพี่สมชายบุตรศรีกันหน่อยค่ะ
พระ สุพรรณ กลัวมากเลยครับ <laughs> ไม่กลัว กลัวจะไม่ได้กลับมาบ้านเขาเข้ามาเลยครับขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาซ้อนสองเอาปืนพร้อมปืนครับแล้วไล่ยิงคนแล้วครับ
ก็ยิงแบบเหมือนในหนังเลย
ไล่ยิงเจออะไรก็ยิงหมดเลยครับ
ไม่ได้เลือกว่าเราเป็นคนไหน
ไม่เลือกครับ
ขวัญเรานี่
ขวัญเสียครับ ครับ
แล้วเพื่อนๆเป็นไงบ้างคะในอยู่กันเยอะ
ก็ปลอดภัยทุกคนครับไม่มีใครเป็นไร กลัวมากเลยครับไม่กลัว กลัวจะไม่ได้กลับมาบ้าน
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นะคะตอนแรกที่ดิฉันรายงานไปเราได้มีการสัมภาษณ์สดนะคะคุณณัฐพงษ์ดวงจันทร์นะคะแรงงานของชาวอุดรเนี่ยก็บอกเล่าให้เราฟังถึงเรื่องที่เขาเนี่ยถูกสะเก็ดระเบิดนะคะแล้วก็เขาเนี่ยต้องเข้าไปอยู่ในหลุมหลบภัยได้มีการส่งภาพเหตุการณ์วันนั้นให้ทีมข่าวของเราดูด้วยแล้วก็เล่าเหตุการณ์เลยค่ะวันนั้นนะคะเกิดเหตุการณ์เนี่ยโหต้องบอกว่าสะเก็ดระเบิดเนี่ยลงตุ้มมาเนี่ยเขารู้สึกเจ็บที่ขานะคะแล้วก็เลือดเนี่ยไหลเต็มเลยค่ะจนเขาอาจจะต้อง หนีนะคะออกมาแล้วก็ลงไปอยู่ในหลุมหลบภัยแล้วตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าแผลก็ไม่ได้รับการรักษานะคะต้องได้รับการช่วยเหลือเนี่ยอีก 1-2 วันอันนี้เป็นภาพที่พี่เขาส่งให้ทีมข่าวของเรานะคะได้มาเผยแพร่แล้วก็เห็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวบรรยากาศนะคะที่นี่น่าจะเสร็จสิ้นพิธีการเรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากนี้แรงงานนะคะก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะนายพิพัฒน์รัชกิจประการได้มีการให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเมื่อสักครู่นี้นะคะถึงรายละเอียดการกลับมาของแรงงานว่าหลังจากนี้จะมีการเดินทางกลับมาของแรงงานอย่างน้อยค่ะวันละ 200-400 คนอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อให้ครบกับจำนวนที่ประสงค์จะอพยพเดินทางกลับซึ่งตอนนี้ยอดน่าจะอยู่ที่ 6,000 กว่าคนนะคะแล้ววันนี้ค่ะแรงงานคนไหนนะคะที่เดินทางกลับมาทั้ง 90 คนเนี่ยใครยังไม่พร้อมที่จะกลับภูมิลำเนาเนี่ยนางสาวแพทองธารชินวัตรก็บอกว่าสามารถที่จะพักอยู่ที่โรงแรมนี้ได้โดยจะมีการดูแลเรื่องของที่พักให้นั่นเองค่ะ